สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ มื้อนี้เฮากลับมาเปลี่ยนบรรยากาศแล้วค่ะพี่น้องบรรยากาศขึ้นโคกขึ้นเขาคือเก่าแล้วเนาะค่ะแต่ผิดอย่างเดียวนี่ เปลี่ยนบรรยากาศแบบนี้ค่ะ พี่น้องเห็นบ่ สาวแพรวก็อยู่ในป่าหวกเนาะค่ะมื้อเนี่ย สาวแพรวก็สิพาพี่พาน้องมาหาหน่อไม้ฮวกค่ะ หาหน่อไม้ฮวกไปเผาไปเฮ็ดซิ่งไปขายเนาะค่ะ เฮากะมารุ่นซอยกันค่ะมื้อเนี่ยสาวแพรวก็มาสองยาม สองยามนะคะมื้อนี้เฮาสิได้หลายได้หน่อยซ้ำใดกะไปรุ่นซอยกันนะคะ ไปค่ะ แต่สาวแพรวก็ว่าสาวแพรวเห็นนอนึงแล้วเนาะค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ ลืมเอาถุงมือมานำค่ะ หน่อไม้ฮวก บ้านสาวแพรวสิเอิ้นหน่อไม้ฮวกเนาะค่ะทางอื่นเขาอาจจะเอิ้นหน่อไม้ไล่ก็ได้ ไปค่ะ เราก็ไปหาใส่ถุงยามกันเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะนอนนึงนอนนี่สิ ซ้ำนี่พอดีเลยนะคะ นี่ค่ะอีกนอนนึง อีกแล้วนอนนึง นี่ค่ะนอนหน่อยๆมันก็ยังมีหลายอยู่เด้เนาะค่ะแต่เราก็บ่เอาดอกมันเผายากเราก็ถ่ายมันใหญ่ก่อนเราค่อยมาเอามาเนาะ นี่ค่ะสองสามเนาะแล้วนอนนี้เราสิบ่เอาเนาะมันยังน้อยอยู่ค่ะ หักเอาเลยนี่พี่น้อง หักเอาสิเลยเนาะค่ะ เอาที่มันอ่อนๆค่ะ นี่ก็แม่นค่ะตามนี่เอาได้ค่ะ จำจำ กองไว้ก่อนนะคะค่อยเก็บ เนี่ยพออีกแล้วค่ะ พูนะอันนี้มันขึ้นเหี่ยวนะคะเห็นบ่นี่ แต่นี่อยู่ข้างในค่ะข้างในกอ เขาก็งัดออกมา ดึงหัก นี่ค่ะ หน่อบักแงงามๆเลยค่ะอวบๆ ตัวนี้เขาก็สิหักเบิ้งเนาะค่ะว่ามันสิเอาใส่ได้บ่ หักบ่หักเหงาเลยค่ะ เอ้านะ พี่น้องหักซ้ำนี่ค่ะ บ่กวนไปไหนนะคะเอาได้ นี่ก็แม่นค่ะซ้ำนี่ก็เอาได้ อีกหน่อนึง หักแต่ปนอนอนี่ นี่อีกสองหน่อค่ะ จะหักไปฟังทางคุณนะพี่น้อง ไปอีกสองหน่อเลยค่ะ เต็มกอเลยค่ะ เลือกเอาตัวที่มันพอเอานะคะ ส้มน้อยๆเยอะกว่าเยอะเฝ้าเอา โอ้ ไม้ไผ่ปักหัวแล้วพี่น้อง ไม้ไผ่น้ำนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นนอที่แบบ อยู่ในขี้ดินยังอ่อนๆอยู่เลยค่ะ สาวแพรสิเสียบให้มึง ถ้าบ่เสียบเอาก็บ่ได้อ่อนล่ะค่ะอยู่ใต้ขี้ดินเสียบบ่ได้เลย อ่อนๆงามๆขาวๆเลยค่ะ ก็เป็นนอใหญ่ๆของมันนะคะ เอาได้บูบู เอาอันนี้ออกก่อนเนาะ เราก็หักเอาซ้ำมันอ่อนแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะพอเราหักได้แล้วเราก็มาเก็บใส่ถุงเลี้ยงกลับบ้านเนาะค่ะ กลับไปเก็บกองอื่นต่อค่ะ เราก็เก็บท่อนใส่กันนะคะ ถุงที่เราหาได้ว่าไงนี่ เพื่อสิได้เอากลับลงไปง่ายๆสิไม่ได้ยุ่งยากอะค่ะ เราก็คอยหาลงไปอีกก็ได้ค่ะ นี่แหละค่ะ เขาก็สิเอากลับไปเผาบ้านเนาะค่ะพี่น้อง ไปเอาไปเผาบนที่นี้ค่ะ ค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้องเขาเอาหน่อไม้มาแล้วเขาก็มาดังไฟเรียบร้อยนะคะ เขาก็สิมาทำการเผากันแล้วค่ะที่นี่ ก็สิมาเผา ซับเผาไปเลยเนาะค่ะ เผาเอาเนาะค่ะไม่ได้กินโดน ต้องไว้เดี๋ยวโดนค่ะพี่น้องไว้เดี๋ยวเป็นปี น้องยานต้องต้องยานน้องยานเสีย เอามายาวปวด <laughs> กระเป๋าค่ะความเฝ้าบ่ได้ อันนี้ดิ อะไรที่แบบนี้เขาก็ออกมากองไว้ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวที่แล้วค่ะ เขาไม่อยากเลยนะ ไปหาไป เอาดิ นี่ค่ะ เอาแบบไกลๆเนาะ พี่น้องจะได้เห็น คักๆ ถ้าเผาแล้วมันแซ่บกว่ากันต่อค่ะ เผามันหอม ถ้าบ่เผานะมันบ่แซ่บถ้าซิ่งสุดเลยนะมันสิบ่แซ่บเนาะพี่น้อง เอาสาวแพรวก็ขอตัวไปเผาให้มันแล้วก่อนเนาะค่ะ ก็สิถ่ายตอนเผาให้พี่น้องได้เบิ่งล่ะอยู่ดอกแต่ว่า ก็สิขออนุญาตบ่เว้าหยังหลายก็สิไปเผาให้มันแล้วเรียบร้อยทีเดียวเนาะจังมาเบิ่งนำกันทีเดียวเนาะค่ะ ผลงานได้มามื้อนี้ละค่ะ ก็ได้หลายเติบกะกระสอบใหญ่นี่ก็ ถุงผ้าใหญ่ๆนี่ก็เต็มยัดเลยเนาะค่ะไปไปเบิ่ง เผาไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ถ้ามันมีน้ำฟดปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกมานะแสดงว่ามันใส่ได้แล้วเด้ค่ะเนี่ย ชุดสุดท้ายค่ะ ชุดสุดท้ายแล้วเนาะ พี่น้อง เอาทับไว้เลยค่ะ มันต้องหุ้มไว้ นี่ค่ะเฮาก็เผาเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็มาปอกกันที่นี่ค่ะ มาปอก ทำความสะอาด เอาเปลือกเอาหยังออกเนาะค่ะ อุปกรณ์ของเฮาก็มีมีด อันนี้ก็ไว้ใส่เปลือกเนาะค่ะอันนั้นสาวแพรก็ไว้ใส่หน่อไม้ไว้ไปล้างเนาะค่ะ ไปเบิ่งค่ะวิธีปอกกันที่นี่พี่น้อง ไปเบิ่งวิธีปอกกันเนาะค่ะ เอาแตะหมอนอ่อนเนาะค่ะหมอได้บอนเนาะ จับดีเบิ้งสิค่ะ มันสิมีปลายน้อยๆที่สุดอยู่เนาะพี่น้องเนี่ยเห็นบ่มันสุดแล้วค่ะนี่เฮาก็ปาดมองนี้เลยค่ะ เห็นบ่มันสิพอดีเลย พอดีเลยดิค่ะ เฮาก็จับเหลา เหลาออกซ้ำเนี่ย เฮาก็จังไปล้างออกเนาะค่ะ เราก็เอาไว้ในกระมังนี่ไว้ถ้าไปล้างนะคะนะ ไปค่ะไปเบิ้งช่วงเราเอาไปล้างทีเดียวเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องพอตาเรา ปอกอัน เปลือกมันออกแล้วเราก็เอามาล้างเนาะค่ะล้างจากสองสามน้ำเนาะ เนี่ย เอาสาวแพรวล้างแล้วแล้วก็จังสิไปเบิ้งตอนให้ถุงเทือเดียวหล่นเนาะค่ะ สิล้างจากสามสี่น้ำเพื่อความสะอาดละค่ะพี่น้อง เพราะว่าปูเราก็ตัดฟืนอยู่พุ่นค่ะ มันก็สิบ่ได้ยินเนาะ ก็สิเสียงดังแน่จักหน่อยก็ขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะ ไปจ้าไปล้างน้ำกันทีนี้ ค่ะพี่น้องล้างแล้วก็สิมีความสะอาดจังซี่เนาะค่ะ เฮาก็เสียไปทะสะให้ใส่ถุงบัดทีนี้ค่ะ เฮาก็ไปเลี้ยงเป็นแบบ ให้มันท่อๆกันเฮาก็ไป ให้เนาะค่ะท่อแน่บ่ท่อแน่ก็ให้ได้ละค่ะไป จ้าพี่น้องเฮาก็มาจับแทกกันให้มันท่อกันเนาะค่ะ ท่อแน่บ่ท่อแน่ไปละค่ะ อ้าวเราก็ไปเลี้ยงเลี้ยงกันนะสิให้มันแล้วก่อนนะคะ แล้วเราก็มาค่อยกรอกใส่ถุงนะพี่น้อง ไปจ้า นี่เนาะพี่ค่ะนี่เนาะค่ะพี่น้อง เอาเราเลี้ยงสิแล้วเราก็เอามาจะใส่ถุงค่ะ จะใส่ถุงแล้วพร้อมเอาไปนึ่ง แตกมันทั่วกันเนาะ แล้วมันมันส่งเหลือหน่อยอยู่ค่ะ นี่แหละเนาะค่ะ เราก็สีมัดปาก มัดปากแบบนี้ แล้วเราก็เสียไปตั้งหนึ่งนะคะพี่น้อง เห็ดอีกถุงนึงนะคะ เดี๋ยวเห็ดอีกถุงนึง หาใส่ประมาณ ทั่วๆกันนะคะจังสีเป็นตะเบิ้ง ใส่น้อยก็กันหลายมันก็บ่เป็นตะเบิ้งนะคะ นี่ค่ะ สิใส่อีกอยู่เนาะ อาจจะเป็นซุ้มสีบ่ลายปานใดค่ะอาจจะใส่อีก ก็ให้มันได้ประมาณนี้แหละค่ะเลี่ยง เลี่ยงแล้วเราก็มัดแบบเก่า อย่างสาวแพรก็สิเบิดสาวแพรก็สิได้ไปซื้อแพรบ่ได้ซื้อมานะคะ ดีบ่ดีแพรก็สิซื้อถุงไม้นะคะพี่น้องให้มันใหญ่กว่านี้เนาะเพราะว่ามันก็มัดบ่ได้แล้วค่ะ ก็อันนี้ก็เฮ็ดให้เบิ่งคร่าวๆนะคะ ก็คือเฮ็ดแบบนี้ละค่ะ ไปค่ะที่นี้เราก็ไปเบิ่งตอนเราเลี้ยงใส่หม้อหรือว่าตั้งใส่หม้อแล้วก็เอาไปนึ่งนะคะ ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปได้ถุงมาใหม่แล้วค่ะ เราก็สิใส่ถุงอันนี้เนาะค่ะ มันก็สิใหญ่กว่ากันอยู่ มัน ก็ใหญ่กว่ากันในจักน้อยแล้วก็มีความยาว พอได้มัดอัน หน่อไม้เฮาล่ะค่ะ นี่เนาะค่ะ เอากระทายออก ใส่เป็นตัวนี้ ค่ะจะมีความแตกต่างกัน แตกต่างหลายเลยล่ะค่ะ นี่นะคะ กะ เลี่ยงงามกว่ากันค่ะ แล้วแพ้วกะ เฮ็ดแบบนี้เฮ็ดเส้นอึกมาค่ะเฮ็ดเส้นอึก เฮ็ดจั่งใดก็ได้ที่แบบ ให้ลมมันออกได้หลายที่สุดนะคะพี่น้อง มันออกได้หลายๆเนาะ แบบบ่มีลมเลยก็ได้ค่ะ เราก็ใส่ยางมัด มัดมัดแบบนี้เลยเนาะ ค่ะแล้วก็พับหัวลงสิค่ะ เฮ็ดแบบนี้แล้วก็ไปนึ่งนะคะ เวลานึ่งแล้วแล้วก็จะมาสอดอีกถุงหนึ่งสั้นหนึ่งนะคะพี่น้อง เดี๋ยวสาวแพรวก็สิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะ เฮาก็ไปเบิ่งตอนที่ว่าเอาไปนึ่งคือว่านั่นล่ะค่ะ งามบ่ งามบ่ค่ะ อ่อนดีพร้อม ถ้าพี่น้องสนใจอยากได้ก็ติดต่อเขามาได้เด้อค่ะ เดี๋ยวแพรสิทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปให้อยู่ เอาละค่ะพี่น้องอันเนี้ยเฮาให้ถุงแล้วแล้วเฮาก็เสียวมาหนึ่งค่ะ เฮาก็สิเฮ็ดแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ ประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มสามทุ่มสามสามทุ่มเนี่ยเฮาก็ออกได้แล้วเนาะค่ะสามทุ่มน้อยๆพอหม้อเดือดเนี่ยเฮาก็เริ่มจับเวลาได้เลยค่ะเพราะว่าเฮาสินึ่งแค่สองชั่วโมงเท่านั้น เพื่อเป็นการบ่ให้มันเน่าอะค่ะพี่น้อง เอาลืมเปิดไฟพี่น้องเบิ่งนะคะ เอาผ้าโปกไว้คลุมไว้ดีๆค่ะอย่าให้มันล่ม แล้วเราก็หาสังกะสีหรือว่าอิหยังมาปิดไว้ล่ะค่ะ หาแนวมาเต็ง เดี๋ยวบ่าวอีทกำลังหาค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง เมื่อคืนนี้สาวแพรวก็นึ่งไว้นะคะ บ่าวอีเป็นคนเบิ่งให้ค่ะสาวแพรวบ่ได้เบิ่งเพราะว่าเมื่อคืนสาวแพรวกินยาแก้แพ้แล้วก็ หลับไปแต่ยามใดบุ บ่าวอีเพิ่นเป็นคนเบิ่งให้ค่ะเพิ่นก็ออกมาไว้ให้เนาะ ก็สิมีน้ำอย่างหลายเลยค่ะ เนี่ยสาวแพรวก็สิใส่ถุงแบบเก่าเลยเนาะ เพื่อสิห่อละค่ะ ค่ะพี่น้องถุงแบบเก่าเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถุงน้อย ห่อใส่ถุงน้อย แล้วก็มัดอีกรอบนึง จับหมุน ค่ะ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง หน่อไม้ฮวกเฮานะคะหน่อไม้ซิ่ง ทางบ้านสาวเพิ่นสิเอิ้นหน่อไม้ฮวกหน่อไม้ซิ่งทางบ้านอื่นเพิ่นอาจสิเอิ้นหน่อไม้ไร่ก็ได้เนาะค่ะ แล้วถ้าใหญ่แบบซี่มันเป็นโรคสาวแพรวก็ใส่ มีใส่นึง ใส่เกาของมันนี่แหละค่ะ เป็นใส่นี่ ใส่เลยค่ะ เห็ดแบบเก่าค่ะ จับยางมัด งามปะค่ะ แต่เราก็ต้องตั้งไว้ ตั้งไว้เลยค่ะห้ามนอนไว้ ห้ามให้น้ำหังก้นมันเนี่ยถือปลายเป็นเด็ดขาดถ้าถือแล้วมันอยู่บ่ได้โดนนะคะมันจะเน่าน้ำมันจะขุ่น แล้วมันจะเสียง่ายนะคะ แต่ว่าถ้ามันเสียก็บ่เป็นปัญหาค่ะเราก็มาเฮ็ดหน่อไม้โจ้ก็ได้ ก็คือแบบมันได้หลายอย่างนะคะพี่น้องนี่ สิเอาไปแกง เอาไปซุปไปหยังเนี่ยก็แซ่บคือหน่อไม้สดเฮาธรรมดาธรรมดานี่นะคะ เอาคลิปนี้เฮาก็ เฮ็ดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งซ้ำนี่เนาะค่ะ สาวแพรวก็สิไปเก็บเห็ดพี่น้องเบิ่งแหน่แต่งตัวไว้แล้วค่ะ เอาถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ